ไปเช้ากลับเย็น วันนี้ผมจะไปที่ภูเก็ต ปันนี้มันเป็นใบขับขี่ที่ประเทศไทย แล้วผม <coughs> แล้วผมทำใบขับขี่นี้มาเกือบสามสี่ปีที่แล้ว เนี่ยมาดูรูป มันแย่มาก ดูสิ สมัยนั้นผมใส่แว่นเป็นเด็กเนิร์ดเลย สมัยนั้นผมใส่แว่น แล้วผมใส่ตาสั้นมากแบบลบเก้าร้อยฉะนั้นแว่นแบบกระจกมันมันหนามากแล้วมันทำให้แบบตาดูเล็กมาก แต่ไม่เป็นไรว่าปัจจุบันเราใส่คอนแทคแล้ว ตาเป็นยังไงบ้าง เห็นไหม ตาสีฟ้า แต่ว่าคอนแทคไม่ใช่สี นี่คือแบบตาธรรมชาติเลย ประตูเจ็ดสิบสองขึ้นเก้าโมงสิบนาที ไป เรามาถึงภูเก็ตแล้วเพราะว่าวันนี้เราจะแข่งวิ่งที่ Laguna Phuket Marathon ว้าว สุดยอด ที่พักดีมาก ต้นปีผมประกาศว่าผมจะลงคลิปทุกวัน และผมบอกว่าผมอยากจะเตรียมตัวพร้อมที่จะวิ่งมาราธอน แล้วมาราธอนมันกี่กิโลเธอ
Full marathon คือสี่สิบสอง
สี่สิบ สี่สิบสองกิโลเมตร วันนี้ Laguna Phuket Marathon พร้อมสำหรับ My Mate Nate หรือยัง ยังยังไม่พร้อม ที่ผมบอกว่ายังไม่พร้อมไม่ได้หมายความว่าลากูน่ายังไม่พร้อมคือ นี่แหละผมเองไม่ไม่ยังไม่พร้อมที่จะวิ่ง สี่สิบสอง กิโล ตรงนี้คือเส้นชัยนะครับ แล้วข้างๆเราจะมีสปอนเซอร์ของงาน Laguna Zespri Oakley นี่นู่นนั่น แล้วพอเราดูไปดูมา นี่คืออะไรวะ นี่นี่ทำไมมันไม่มีกันชื่อ My Mate Nate แต่นี่แหละ โลโก้ My Mate Nate หน้าเหมือนกันไหม
ไม่อันนู้นดูดีกว่า
อ้าวที่เขาไม่ชอบนะเพราะเขา serious เขาควรจะเอาโลโก้ใหม่ไหม
เออ เออ
แฟนคลับครอบครัว My Mate Nate คิดว่ายังไงคุณจะเอาโลโก้ใหม่ที่ผมยิ้มไหม เพราะว่าอันนี้ดู serious มาก เออเดี๋ยวเราต้องรีบไป ไป ใครวะหล่อจังเลย
โอ้โอ้โอ้
เฮ้ย
จ้ะ
หมายเลขหกหนึ่งหนึ่งศูนย์นาธานมาแล้วมาแล้ว แน่
ผมไม่ได้จ่ายให้ My Mate Nate ครับแต่ผมให้เพราะว่าเราเป็นเพื่อนกันครับผม
แน่ เอ๊ะ นั่นแหละ
อันนี้คืออะไรคะ
ครับ นี่คือ ต้องวิ่งสิบกิโลภายในชั่วโมงยี่สิบ
อันนี้คือตั้งเป้าหมายของตัวเองใช่ไหม
มันช้ามาก มันช้ามากนั่นแหละตั้งตั้งตัวเองต้องแบบชนะตัวเองเลยนั่นแหละ วันนี้ผมจะวิ่งเพียงแค่ สิบจุดห้า กิโลนะครับ เพราะว่า ตั้งตั้งแต่ผมตั้งเป้าไว้แบบต้นปี ผมไม่ได้ ผมไม่ได้ออกกำลังกายเลย ผมอ้วนขึ้น เพราะว่าผมใช้เวลาแบบเต็มที่กับการถ่ายคลิปทุกวันสำหรับครอบครัว My Mate Nate ผมเริ่มที่จะดูแลตัวเองและออกกำลังกาย แต่ไม่เป็นไรเพราะว่านี้จะเป็นจุดเริ่มต้น จุดเริ่มต้นของการออกกำลังกายเลย แล้วแบบจะ fit and firm อีกแล้ว เสื้อ อ่าขวดน้ำ แต่มันเท่เพราะว่ามันเป็นพลาสติก wristband Oakley นี่แหละ เท่ที่สุด เป็นยังไงบ้างแว่นใหม่ นี่ต้องใส่ตอนที่วิ่งมันดูเท่มากเลยไอซ์คนนั้นที่ทำงานที่ Oakley ที่เอาแว่นมาให้เรา เขาเป็นเพื่อนที่ดี แต่เขาเป็นตัวอย่างโคตรดีของการแบบ ขยันในสิ่งที่คุณอยากทำไอซ์ตั้งใจทำคลิปเยอะแยะใน YouTube แม้ว่ามันมียอดวิวเยอะหรือน้อยเขาทำตลอดมันดีมากเลย เดี๋ยวผมจะฝากลิงก์ข้างล่าง โอเค เราได้รับเสื้อกันแข่งกันกับทุกสิ่งทุกอย่างพร้อม Ready go นี่แหละนะครับ เท่มากเลยเนาะ <laughs> แขนสองสี
โชว์กล้ามเหรอ
นี่ เคยเคยมี six pack ตอนนี้ไม่มี เดี๋ยว ที่ผมบอกไปแล้ว เราจะเริ่มออกกำลังกายวันนี้เป็นวันแรกการเริ่มต้น และ เราจะทำให้ได้ แต่สำหรับวันนี้เป้าหมายคือแค่ วิ่ง สิบ กิโลให้ได้ พร้อมไหม Let's go let's go let's go เรามาถึงงานแล้วนะครับ จุดสตาร์ทกับเส้นชัยอยู่ข้างหลัง
คนเยอะมาก
คนเยอะมาก โอเค เราพร้อมที่จะวิ่งแล้ว เออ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  คนพยายามวิ่งก่อนปล่อยแปะเรา stretch warm up แบบยืดตัวไปแล้ว พร้อมแล้ว คือผมจะฝากกล้องกับหมี และผมจะวิ่ง อ่ะเดี๋ยวเจอกันที่เส้นชัย
แล้ว
ไม่
จะออกไปแต่ขอบฟ้า
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง go ว่านักวิ่งของเราเยอะนะคะสำหรับวิดีโอ ไปต่อกันนะคะ เดี๋ยวพอวิ่งผ่านลายยันปุ๊บ
เจอกันที่เส้นชัย เส้นชัย
เขาไม่ให้
Racer number six three one three.
อ่า หนึ่งชั่วโมงเจ็ดนาทีสี่สิบสองวิ เขาหยุดแค่สองครั้งเดินประมาณครึ่ง ครึ่งนาทีสามสิบวิ นอกจากนั้นเขาวิ่งตลอด yes ภูมิใจในตัวเอง อ่าไปพักผ่อน นี่อ่ะ ประมาณกิโลที่เจ็ดหรือแปด บอลวิ่งถึงผม และเป็นเพื่อนตลอดสามกิโลสุดท้าย ขอบคุณมากเลย ขอบคุณมาก
ขอบคุณนะคะ
โอเค สรุป อ่าแนะนำ ฝึกซ้อมอย่างน้อยสักหนึ่งสองอาทิตย์ก่อน ก็โอเค
ไม่งั้นจะเป็นยังไงคะ
เวลาหนึ่ง อะไรครับ
ไม่งั้นจะเป็นยังไงคะถ้าไม่ฝึก
ถ้าไม่ฝึกก็ ต้องสู้ ต้องใช้ความพยายาม อ่า
เวลาดีมาก
สรุปทางทาง สี่กิโลแรกโอเค รู้สึกดี ห้าถึงเจ็ดน่าจะยากสุด อ่าตอนตอนกิโลหกผมเดินประมาณสามสิบวิ แล้วเดินไปถึงกิโลแปด เดินประมาณนี้เดินประมาณสามสิบวิ แล้ววิ่งต่อ แล้วสองสามกิโลสุดท้ายก็ โอเค อ่าแต่ว่านี่คือจุดเริ่มต้นของการออกกำลังกาย ทำให้ร่างกายฟิต ฮ่า อ่า
สรุปเวลารวมแล้วเท่าไหร่
อ๋อใช่ สรุปเวลารวมทั้งหมดคือหนึ่งชั่วโมงเจ็ดนาทีสี่สิบสองวินาที
อุ้ย
อันนั้นหมายความว่าหนึ่งกิโลมันประมาณหกนาทีหกนาทีกว่าๆใช่ไหมหกนาทีกว่านั่นแหละหกนาทีกว่าๆแต่ครึ่งทางพวกเขาจะมีฟองน้ำที่แบบเย็นมากฮะ
ไม่รู้ ระวัง ระวัง
เฮ้ยขี้ <laughs> มีฟองฟองน้ำแบบเย็นๆแล้วเขาเอาราดใส่หัว แล้วมันทำให้กางเกงหนักขึ้นแล้วการที่การที่ผมเดินกางเกงจะหลุดมันรั่วมันแบบตกฉะนั้นแบบทุกน่าจะในหนึ่งนาทีต้องดึงขึ้นประมาณสามสี่รอบ
ดีตูดไม่โผล่
แขนไม่ไหว <laughs> ไม่แบบตอนนี้รู้สึกโอเคแค่ขามันเหนื่อยนิดนึง
เมื่อกี้ใช้แผนวิ่งเหรอ
ตอนนี้เที่ยงคืนแล้ว เราเพิ่งถึงกรุงเทพ ไปภูเก็ตเช้ากลับตอนเย็นจริงๆ ขอบคุณมากทุกคนที่ดูคลิปวิดีโอนี้ถ้าเกิดว่าคุณชอบอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามที่ช่อง YouTube My Mate Nate และกดกระดิ่งด้วยนะครับที่คุณจะได้การแจ้งเตือนตลอดว่าเราอัพคลิปใหม่เมื่อไหร่ขอบคุณมากครับเจอกันพรุ่งนี้สวัสดีครับ